วัน Loy Kratong ก็มาถึงแล้ว เรามาทำกระทงสวยๆกันนะคะ มม.ก็มาซื้ออุปกรณ์ทำกระทงที่ตลาดดอกไม้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีท่อนกล้วยสำเร็จรูปไว้ขายแบบนี้ค่ะทุกคน ราคาถูกมากท่อนละ5บาท10บาทเองนะคะ แล้วก็ วันนี้จะเอาดอกบัวไปกำหนึ่งกำใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ได้ของครบแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ อุปกรณ์ในการทำกระทงทั้งหมดในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นท่อนกล้วยนะคะ อันนี้ 5 บาทเองค่ะทุกคนถูกมากนะคะ แล้วก็เป็นไม้จิ้มฟันค่ะ ถ้าใครไม่มีไม้จิ้มฟันก็ใช้ไม้เหลาก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าอย่าใช้ตะปูเลยนะคะ มันอันตรายค่ะ ขั้นตอนแรกไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกลีบดอกบัวกันก่อนนะคะ เราจะคัดกลีบที่เราเนี่ยจะทิ้งเนี่ยเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำแบบนี้ค่ะทุกคน เขาเรียกอะไรอะคะ ก็เป็นฐานดอกบัวหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ฐานกระทงใช่ไหมคะ นี่ คนอื่นจะใช้แบบกลีบอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นใบตองเนาะ แต่เราก็ adapt apply จากกลีบดอกบัวแบบนี้ค่ะทุกคน แทนที่จะเด็ดทิ้งนะคะ เราสามารถเด็ดแล้วมาทำฐานแบบนี้ได้ค่ะ กลีบดอกบัวเราสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครถนัดหรือว่าชอบแบบไหนก็พับแบบนั้นได้เลยค่ะ ส่วนมม.ก็จะพับเป็นกลีบแบบนี้นะคะ คล้ายๆเรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะว่าสไตล์นี้สไตล์ไหนนะคะ แต่ว่ามม.พับเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
ก็เขียนแบบนี้ แล้วก็จะไปเด็ดด้วย ต้องโฟกัสนะคะ จะได้สวยๆแบบนี้
มันก็ยับๆนะคะนี่ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน ดอกบัวดอกแรกของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้พับนานมากแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนก็สวยที่สุดสำหรับเรานะคะ ทุกคน เพราะว่าเราตั้งใจพับเนาะ แบบไหนก็สวยหมดค่ะ ขั้นตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือจะเอากลีบดอกบัวที่เราเด็ดออกนะคะ มาตกแต่งฐานรอบๆให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็จะรอติดดอกบัวทีเดียวให้เสร็จพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราทำรอได้เลยค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ดูสิคะ ทุกส่วนของดอกบัวใช้ได้หมดเลย อันไหนไม่สวยก็ตัดแต่งเอาเลยนะคะ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อน นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ทุกคนคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็มา ขั้นใส่ดอกนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ตัดใช่ไหม ไม้จิ้มฟัน เข้าไปอย่างนี้ นี่ ทำนี้ใช่ไหม แล้วก็แปะไปนะคะ นี่ แปะไปอย่างนี้เห็นปะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ เราก็ทำให้หมดเลยนะคะ
เมื่อกี้เป็นขั้นตอนการติดดอกบัวนะคะทุกคนเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะเราก็แค่ใช้กรรไกรนะคะตัดก้านดอกบัวทิ้งนะคะแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะเป็นตัวประสานระหว่างดอกบัวแล้วก็ฐานของเรานะคะทุกคนแค่นี้เองค่ะ ที่เหลือนะคะก็คือไปพับดอกบัวให้ครบนั่นเองค่ะทุกคนเราจะใช้กี่ดอกก็ไปพับให้ครบเลยนะคะ
ได้ยัง นี่ทุกคนสวยดีไหม สวยดีไหม สวยจังเลยทุกคนนี่ค่ะ นี่ สวยเห็นไหม นี่ค่ะ นี่สวยไหม นี่สวยมากเลย เราก็ใส่เทียนกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่เทียนให้ดูนะ โอ้เทียนหอมมากเลย นี่นะคะ ใครจะวางไปแบบนี้ก็ได้หรือว่า แต่เราจะแกะ เราจะขอแกะนะคะ แกะ นี่นะคะเราก็หย่อนไปค่ะ ใส่ไปตรงกลางแบบนี้นะคะทุกคน นี่เป็นไงล่ะ นี่นะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ทุกคน นี่นะคะ สวยๆเลย ทำดีๆ นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่
กระทงดอกบัวของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วค่ะ ยิ่งจุดเทียนก็ยิ่งสวยมากขึ้นนะคะ สุขสันต์วัน Loy Kratong ค่ะ